เสียงปรบมือให้กับชมรมศิลปวัฒนธรรมคนสาววัยใส่ใจสุขภาพด้วยค่ะ
ได้ยินเสียงแคน สาวตั้งไว้ ปวดจะโอ ได้ยินเสียงแคน ตัวเจ้าเจ้า อีสาวน้อย สิโอ ลำ โอ้ ยนา ใช่เอ้ยสาธุยอนเว้นฟอนนอมตัวยองนอผู้เรื่องเดชองค์พระพินอคเนศเจ้าผู้นยังน้อยโยสะเทียน เนื้อคนงามเอ้ยผู้ไพ่ของน้องนี่นา ผู้งามละของน้องนี่เอ้ย ใช่เอ้ยพระพระเวียนนอเวียนวนวายสายขจรนอของโลกลมในชมพูนอภาวะคืนแดนดาวเดอดานนาภา นาไทยเฮานา สุขไอละของน้องนี่เอ้ย ใช่ เอ้ยหาหนทางนอถึงเขาแล้วสิแปลงเป็นน้อยขวบใหม่ขวบฟ้าเบิดนอแม่นขวบแล้วสิบสองทวนนอพอเลื่อนเรือ นอไทยนอนอผู้งามละของน้องนี่เอ่ย ใจเอ้ยเพื่อเป็นสายนอแนวทางให้คนหลังนอได้สืบต่อ ขอเป็นเหตุนอแม่นบอกไว้ขอให้เด้อสืบต่อไป ได้ไทยเฮาเอ้ยผู้ใครละของน้องนี่นะ ใช่เอ้ยจะชมลมน้อยภูมิบานและสถานนอตามท้องถิ่น ศิลปะภูมิปัญญาเด้อของหมู่บ้าน เอามาใช้เด้อแผ่ขยายไอพี่ละของงามน้องเอ้ยสู่เพิ่นละผู้งามแท้นอ นอคนงามนา ใช่เอ้ยในคำขวัญนอในเมืองนี้ฟังเอาตีนั่งสิเอื้อนเอ้ย เขมราฐเจ้าตำรับนอรำต้องวาย ทินไทยนอแม่นนักปราชญ์เขมราฐนอแม่นเมืองงามมาคำว่านอเจ้าไหลลาทั้งกล้วยตากนอแม่นโลจี ประเพณีแห่เทียนพรรษาแกงนาวาดอกสองฝั่งโขง คนงามเอ่ย ใช่เอ้ยเพื่อจะลงนอแม่นเอาไว้ให้เฮานอสิได้จือถือเป็นเหตุนอแม่นบอกไว้ให้หลานได้เด้อสืบต่อไป นอไทยเฮานอ ผู้งามละของน้องนี่เอ่ย ใช่เอ้ยขอสมพรนอแม่นไปให้พ ชาวไทยนอทุกหมู่เหล่าขอให้พวกนอเป็นหมู่เจ้ายืนมันเด้อหมื่นหมื่นปี นอไทยเฮานอ ผู้งามละของน้องนี่นา ใช่เอ๋ยขอสังพรนอเว้นไปให้ทหารไทยเด้อผู้กาแกนทางชายแดนนอตำรวจน้ำโอสอกลากันจงเจริญสรรเสริญพินโยเจ้าแล้ว นอไทยเฮานอ ใช่เอ๋ยโอกาสดีนอปีละครั้ง มีความหวังนอปีละเทือปีเข้าเมื่อนอแม่นผ่านพ้นคนกากาวนอเขาสู่ไว้ หัวใจละของน้องนี่เอ๋ยสู่คนละผู้งามแท้นอ นอคนงามเอ๋ย ใช่เอ๋ยสามัคคีนอแม่นตั้งมันสัมพันธ์กันนอเป็นก้อนกลุ่มชุมนุมชนนอต่างยืดไหวโบมีให้คันได้ภายพังสมหวังละของน้องเอ๋ยสู่คนละผู้งามแท้นอ นอคนงามเอ๋ย ใช่เอ๋ยจบขบวนสมควรแล้วผู้ฟังเอ๋ยลำตั้งไว้น้องขอลาก่อน ใช่เอ๋ยเช้าต้นมอนนอแม่นเจียดนอมสิขอนอแม่นสั่งลา ขอลาลงแล้ว ขอลาลงแล้ว
ในชุดการแสดงเชิญเที่ยวเขมราฐ
เชิญสลาลา จะจะจะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชิญเธอพี่น้องทั้งหลายเชิญเธอพี่น้องทั้งหลายทั้งหญิงและชายมารวมสุขสันต์ร่วมกันที่ถนนคนเดินทุกคนเพลิดเพลินลำวงกันเล่นใครอยากจะเห็นเชิญมาเชิญมาใครอยากจะเห็นเชิญมาเชิญมาอยากสิมา หาเจอมีแนวขายหรือตั้งหลายอย่างมีหมูขายนอละแม่นเสื้อผ้ามัดมีลายคามทั้งอาหารการกินสู่แนวก็มีพร้อมมีชมรมเด้อละแม่นลำเล่น เป็นวงในพากันมวนทั้งดนตรีนอละแม่นพื้นบ้านเห็นแล้วจังมวนลายขอให้คลายอารมณ์ร้อนเป็นตาอ่อนซ้อนไปเบิดสู่อย่างย่างเข้ามานี่ละแม่นไกลไกลแล้วมาก่อนแล่นซอยกันนั่น นานวลนวลตารีบเข้ามาเต้นบำเต้นบำพวกหมอลำถึงเต้นถึงบอนเป็นตาอ่อนซ้อนเด้อนอนี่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  เอาลำเตยโค้งโอลำเตยโค้งไปลงเรือเข็มมาลาดไปดูน้ำโตนตาฟังเสียงดังละลิเลลิเลลิฟังแล้วสดชื่นหัวใจจริงๆอย่าเผาดิ้งอย่าลอดรีบพากันมากันไปอยากมวนพากันมากะละแม่นนางเล่น ลิ้นหน้าตาฟังโคงหรือสิลง เรือลงไปตามมองหูโค้งมีหมู่คน ลงมาขี่เหือนี่ละแม่นลอยน้ำให้มาถามผมได้สิพาไปกันว่าอยากเที่ยวเบิ่งบอลไหนก็มีแต่บอลเหี่ยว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 กันเหี่ยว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 เชิญเที่ยวแม่นรถลาลงไปทามีผู้พานั่งเที่ยวแม่นมาคนเดียวก็ไปได้ แม่นมาคนเดียวก็ไปได้ เชิญเถิดเชิญเถิดน้องจ๋าเชิญเถิดเชิญเถิดน้องจ๋าเชิญพี่น้องมาเที่ยวเล่นเมืองเขม ฝรั่งว่าไอเต็มเต็มฝรั่งว่าไอเต็มเต็มเขารักเมืองเขมมากันหลายที่ถ้ามาวันนี้สนุกจังเลยไผบอกเคยมาเล่นเมืองเขมาพี่น้องมาเที่ยวไปบอนไหนมีแต่บอนนาเที่ยวนาเที่ยวขนาเที่ยวนาเที่ยวขนาดดี บอนเที่ยวชมวัดโพธิอยู่แคมใจน้ำมีพระเจ้าใหญ่ องค์แสนเชิญแฟนแฟนมารอเที่ยวชมนี่ละแม่นกันก่อนดอนปูตามีให้เฮาขอพรกันได้ทุกเมื่อมีความเสื่อเฮาจังคอยไหวพรนั้นสิส่งหา รีบมามาไปด้วยกัน รีบมามาไปด้วยกันสร้างความสัมพันธ์อย่าอยู่นิ่งเฉยเรามาสร้างความคุ้นเคยอย่าอยู่เฉยเฉยรีบมารีบมาสนุกกันหนาในถนนคนเดินสนุกกันหนาในถนนคนเดินผมขอเชิญเธอท่านพาลูกพาหลานเดินไปให้ทั่วอย่าสู่มัวตั้งแต่นั่งเล่น เฮานั้นสิบ่เห็นนั่ง ดอกวันอานวันในนินนา ละนานวันในนินนา พากันมาชมเมืองใดมาไวไวสิเศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้วสิเศร้าแล้ว
เป็นการแสดงของชมรมร้องเล่นเต้นรำครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพท่านนะครับมองดูหน้าดูตาแล้วนะครับ สำหรับผู้แสดงนั้นนะครับอายุรวมกันก็ประมาณสองพัน
เท่าไหร่คะ
สองพัน สอง
งามนะสุดเนาะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบปี
สิไปหาเพิ่นอยู่เฮือนอยู่จักมือ เบิดเลยเพิ่นว่าเพิ่นว่าเบิดอีหลีบ่
มีแต่ผมเป็นตาแพง
ชุดสวยมาก บ่เสือ
สองพันห้าร้อย ครับเชิญครับเชิญครับ เป็นชมรมที่ให้ความอนุเคราะห์กับสำนักงานเทศบาลตำบลเขมราฐเป็นชมรมที่ให้ความอนุเคราะห์กับอำเภอเขมราฐนะครับ มาโดยตลอดนะครับ เราจะไม่ทิ้งกัน <laughs>
บ่ใหญ่บอก
เชิญครับ
มีแต่ผู้งามเนาะ
โอ้แม่วิ่งควัน ไม่เป็นไรครับมันเป็นควันเป็นสโมกธรรมดาครับไม่มีพิษ
ควันเทียมเทียม
เป็นเป็นควันเทียม
ควันเทียมเทียม
ครับ
ในแบบไม่เป็นอันตราย
ไม่มีอันตรายครับ
ค่ะ
ฟ้าร้องก็ร้องเทียมเทียม
ลองเทียมเทียม
ฝนตกก็ตกเทียมเทียมครับ
ตกเทียมเทียมเช่นเดียวกันค่ะ
นะฮะถ้าฟ้าผ่าแล้วครับ
ก็ฝ่าเทียมเทียม
โอ้ยฟ้าผ่าก็ตัวใครตัวมันแล้วครับ
<laughs> ค่ะนะคะต่อไปก็จะเป็น
เมื่อสัก
อ่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
ชมรม ร้องเล่นเต้นรำนะครับ
ร้องเล่นเต้นรำ ค่ะ
ต่อจากนี้ไปนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพท่านนะครับจะได้ชมการแสดงของ ชมรม คนสามวัย ใส่ใจสุขภาพ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่ใส่ใจสุขภาพท่านต้องชมชมรมนี้
ค่ะ
ขอ เสียงปรบมือต้อนรับ ชมรมคนสามวัยใส่ใจสุขภาพครับ สำหรับชมรมนี้อายุน้อยหน่อยนะครับ เมื่อสักครู่ สองพันห้าร้อย กว่าปี ทีนี้ก็ชมรมอายุน้อยหน่อย <laughs> สังเกตดูนะครับ เล็กๆเรียนอยู่ชั้นอนุบาล
มีสามวัยค่ะ
ฮะ
มีวัยเด็ก
วัยเด็กครับวัยเด็กนี้อายุไม่ถึงเท่าไหร่ครับ
ค่ะวัยเด็ก นี่ไงนี่
น่าวัยเด็กวัยเด็กเดี๋ยว
เล็กๆนี่
โอเคนะขออนุญาตสัมภาษณ์ก่อน ขออนุญาตสัมภาษณ์ โอเค What's your name? What's your name? โอเค ขอบคุณค่ะตอบ
อ่า
โอเค What's your name? ขอบคุณค่ะ โอเคคนนี้มั่นใจโอเค What's your name?
My name is Idea.
Nah, my name is Idea.
นั่น ไอเดีย
Uh, can you come from? You come from?
I come from อนุบาลบ้านเหนือเขม
Come from อนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ How old are you?
I am okay.
I am okay. How old are you? I am okay.
โอเค
Okay, yes, I thank you. โอ้ยโอเค โอเค โอเค Slow bus. Okay, okay. Okay.
โอเคสิ
How how old are you?